สวัสดีครับ มีน้าท่านหนึ่งบอกว่าสอนเบิ่ง อยากเบิ่งวิธีทำ วิธีต่อไม้ครับ เริ่มแรกเราก็เหลาให้มันได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ ได้รูปทรงประมาณนี้ โดยที่เราจะวาดรูปไปก่อนนะครับ วาดรูปไปก่อน แล้วเราก็มาทาบให้มันได้คร่าวๆก่อนครับ และที่นี่รางเราก็จะประมาณนี้ เราก็จะเอาตัวด้ามมาสุบใส่จั่งซี้นะครับ สุบใส่แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็เอาขี้ไม้อัดไว้ครับ แล้วก็ยิงน็อต ยิงน็อตข้างบนครับ ยิงน็อตข้างบนแล้ว ทีนี้เราก็รอน็อตแห้งแล้วก็ใส่หินเจียครับ ใส่ใบขัด ปั่นไปตามรูปทรงที่เราต้องการนะครับ ปั่น ปั่นพอได้ทรงคร่าวๆแล้วเราก็มาขึ้นร่องนะครับ ขึ้นร่องเจาะไก ขึ้นร่องแล้วเจาะไกจั่งมาเก็บงานทีหลังครับ แต่ว่าผมบ่สามารถทำให้เบิ่งได้ภายในคลิปเดียวนะครับ เพราะว่าการที่สิเฮ็ดนี่มันต้องเริ่มจากการต่อไม้ก่อน เพราะว่าถ้าต่อไม้แล้วจุบ ต่อไม้แล้วปุ๊บก็คือจบนะครับ พอต่อไม้แล้วปุ๊บก็คือจบเลย สามารถรูปทรงเราก็เอาตามใจชอบเราเลยครับ ถ้าจั่งใดก็ลองเบิ่งตอนปืนแล้วก็ได้ครับ ว่ามันจะออกมารูปทรงประมาณใด กับวิธีต่อผม ผมก็ใช้แบบนี้ครับ